นี่เธออันนี้แหละร้านนี้แหละที่เป็นแม่ของเพื่อนที่ใจดีใจดีที่ไปรับลูกทุกวันอ่ะ เออ อันนี้แหละ อ๋อ แม่ของคนนั้นใช่ปะป้าคนนั้นใช่ปะเออที่ใจดีใจดีนะ ได้ข่าวว่าเขาเพิ่งมาเปิดใหม่แต่มันต้องผ่านโรงพยาบาลเออนี่ไงถึงร้านแล้วเธออย่าไปนั่ง โอ๊ยฉันบอกลูกอย่ามาเติมของตรงนี้ บอกอีกแล้ว บอกทุกวัน โอเคค่ะเดี๋ยวเก็บให้อ่ะ อ๋อลูกอ่ะ อ้าวนิว อุ้ยมายังไงเลยนี่ลูก อ๋อเอาไป เอาพอดีเดินมาแถวนี้ค่ะ ก็เลยได้ข่าวว่าคุณแม่เปิดร้านใหม่ก็เลย มาค่ะ โอ้ดีเลยดีเลยไปเลือกซื้อตามสบายก่อนนะจ๊ะ เจ๊คะอันนี้มีแบบหลอดไหมคะ ยาย3 2 1ยายชมพู่ลูกค้าถาม ค่ะค่ะค่ะ อ๋ออันนี้ <laughs> มีค่ะ เจ๊คะคิดตังค์หน่อยค่ะ เอออย่าไปคิด เอามา โอ้ยเอาใบรับรองแพทย์ออกไปใครเอามา นี่เอามา5 บาทอุ้ย มันต้อง59 บาทไม่ใช่เหรอวะ10 บาทจ้า โอ้ยถูกจริงๆเลยนี่จ้ะ ลดให้หน่อยได้ไหมคะแค่10 บาท ทำไม ลดให้หน่อยได้ไหมคะ ลดให้หน่อยได้ไหมคะ แค่ จะลดทำไมขอซื้อของขายอย่าไปหาขอลดมั่วตัวสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้นะ อุ๊ยโดนด่าเฉยเอานี่ค่ะไม่ต้องทอนค่ะ อุ้ย ไม่ต้องใส่ถุงหรอกหนึ่งอันเองค่ะค่ะ แกปกติป้าแกอะไม่ค่อยพูดปะ เออแกไม่ค่อยพูดอะแต่ทำไม มารอบนี้ทำไมด่าคนเก่งจัง เออไปคิดตังค์ปะ อ๋อเอาอะไรจ๊ะนะนิวกับมะเมียว เดี๋ยวคิดตังค์ให้เลยนะจ๊ะ6 16 17 18 19อ๋อ20แล้วนะ20 บาทจ้ะเอาอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ เอองั้นเดี๋ยวไปเอาเพิ่มก่อนนะ เราจะซื้ออะไรแมสฉันจะซื้อแมสแล้วก็ซื้ออันนี้ แล้วก็เป็นอันนี้ นี่ค่ะป้าพรโอจ้าจ้า21 23 24 25 26 27 29นะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊แถมให้อีกอันนึงนะจ๊ะก็จะเป็น29อุ้ยเอาอันไหนดีอะเอาแพงๆเลยแล้วกัน เจ๊คะมีกันแดดเคลียร์โน้ตไหม มีจ้ะมีจ้ะกันแดดเคลียร์โน้ต โอ้30 บาทนะจ๊ะ ทั้งหมดคือ เจ๊คะเดี๋ยวหนูไปซื้อเพิ่มก่อนนะคะโอ้ยทำไมช่วงนี้อุ้ยทำไมนินิวซื้อเยอะจังวะ เอาสเปรย์ฉีดผมเลย อันนี้ด้วย เอาอะไรอีกนะ เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ยาโรคหัวใจ แล้วก็อันนี้ เอายาสีฟัน เอายาปากสวยไปด้วย นี่ค่ะเจ๊31 32 34 35 37 38 39 40 40 บาทจ้า เอาเพิ่มมาอีกสองอันนะจ๊ะเจ๊แถมจ้ะ เจ๊คนนั้นลำเอียงมาก เจ๊แถมจ้า อีกอันหนึ่งเอาเป็นอันนี้เนาะ เจ๊แถมจ้า ขอบคุณมากนะคะเจ๊นี่ตังค่ะ